ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สโมสรนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หรือที่เรารู้จักกันในนาม CMSO สองพันยี่สิบสอง
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยสโมสรนักศึกษาคืออะไร
วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสโมสรนักศึกษาแพทย์กับ
Three Facts about C M S O twenty twenty-two
ไปเริ่มกันเลย
สโมสรนักศึกษาเป็นทั้งสถานที่และก็ผู้คนที่มีความตั้งใจทำให้นักศึกษาแพทย์มช มีทั้งคุณภาพแล้วก็ความสุข
เป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาแพทย์ทุกคน
เป็นคนสนับสนุนทุกไอเดียของนักศึกษาแพทย์ให้เกิดขึ้นจริง
เป็นที่พึ่งให้กับนักศึกษา
เป็นองค์กรที่เข้าถึงได้ง่ายสำหรับทุกคน
เป็นองค์กรที่มี power
เป็นที่ที่มีความรักและความเข้าใจให้กันและกัน
สโมคืออะไรอะหรอ เอาง่ายๆนะ ก็คือความเจ๋งยังไงล่ะ
มีห้องสโมที่ใครๆก็มานั่งเล่นได้ มีความเป็นเพื่อนพี่น้อง มีกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์สุดน่ารัก
มีอาจารย์และพี่ๆกิจการนักศึกษาช่วยสนับสนุน มีการประชุมเพื่อเป็นตัวแทนเสนอความต้องการของนักศึกษา มีของน่ารักน่ารักที่รอให้ทุกคนได้มาจับจอง
ทุกคนก็ได้ทำความรู้จักกับ CMSO สองพันยี่สิบสอง กันไปแล้ว
แต่ยังสามารถติดตามกิจกรรมดีๆ และเรื่องราวที่น่าสนใจจากพวกเราได้ ด้วยการกดติดตามเพจ Facebook และ Follow Instagram ของพวกเราค่ะ
โดยกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ จะเกิดขึ้นได้จากความร่วมมือ และการเดินไปข้างหน้าพร้อมๆกันกับทุกคนครับ เพราะว่า
Together we are stronger.